ไอสัตว์ผู้ว่าแม่งก็พาเต้นกันอยู่นั่นแหละไอชิบหายบ้านเมืองแม่งจะเกิดสงครามเป็นไตหาอยู่แล้วพ่อมึงยังเต้นกันอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดสักทีไล่กันอยู่นั่นแหละ มึงทำงานนะให้มันจริงจังหน่อยให้มันนั่นหน่อยหาทุกวันนี้กูจะมองไม่เห็นว่ามึงมีงานอะไร ไรพวกอวยผู้ว่าเนี่ยมันก็อวยเหลือเกินไอสัตว์แม่งจะให้โน่นไปเป็นนายกเลย
นั่น
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเขาทำงานมาแค่นี้อ่ะ ดูสิมึงจะไปเหนือกว่าเขาได้ยังไงอ่ะเขาทำมามันไม่รู้ กี่พันเป็นพันพันอย่างแล้วมั้งโครงการเขาไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้นี่มานั่งดูเขาไปดูโน่นดูนี่นั่นเหรอว่ามึงทำงานอะไรเหรอ กูหมั่นไส้คนอวยอ่ะ มึงไม่ดูมั่งไอ้เหี้ยมึงเห็นมันก็เต้นอยู่ทั้งวันน่ะมึงทำอะไรเมื่อ มึงทำอะไรไปให้กับประชาชนบ้างไหม
ใช่
พาประชาชนไปเต้นกันอยู่ครับส่วนมากเขาได้อะไรอ่ะมันก็ได้กลุ่มของพวกมึงนั่นแหละแค่นั้นน่ะ กูเห็นไปกี่หนกี่ครั้งหน้าตาแม่งเดิมๆนั่นแหละ แล้วก็วิ่งอยู่นั่นแหละไม่รู้ทำอะไร
มึงอยู่เขตไหนอยากรู้ ที่ผ่านมามึงเลือกใคร คนที่มึงเลือก มันทำผลประโยชน์อะไรให้ประชาชนบ้าง หรือมึงได้รับผลประโยชน์มาจากคนอื่น ได้รับอะไรมาจากใครกูอยากรู้ถ้าหากท่านชัชชาติอยู่ครบ4 ปี แล้วอีก4 ปีข้างหน้า ได้รับเลือกตั้งออกมาอีกครั้งหนึ่ง สงสัยพวกมึงคงเป็นลมตาย หรือไม่ก็ผูกคอตายแน่ๆ ไม่น่าล่ะ ทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง เพราะสมองมึงมีแค่นี้นี่เอง สุภาษิตท่านว่า คนที่คิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี จะไม่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและการงานแน่นอน จำไว้ด้วย แค่มึงอ้าปาก